สวัสดีค่ะคุณต้นคะ
ครับ สวัสดีครับคุณม่อนครับผม
ค่ะคุณต้นอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดคะ
ตอนนี้มาอยู่ที่โคราช
อ้าวเหรอ
นครราชสีมา
ไปทำอะไรคะที่โน่นค่ะ
นะครับ ก็คงเตรียมพร้อมที่จะเปิดสาขา นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์ก็ไม่ได้ออกรายการก็อยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
โอ
ก็คืออุดร้ธานี
เดินสายเนาะ
<laughs> นะครับ ครับผมวันนี้เราก็เดินสายทุกวันศุกร์นะฮะ
อ๋อตลาดบูม
<laughs> แล้วเป็นรายการไหนที่คุณม่อนออกพอดี
วันหลังก็ไม่เป็นไรก็อยู่สายโคราชสายอุดรก็สามารถถึงกันได้นะคะ
นะฮะ เดี๋ยวนี้มันไม่คงไม่ยากเหมือนสมัยก่อนที่ค่อนข้างยากนะแต่ตอนนี้ก็การสื่อสารก็ง่ายขึ้น
เออ ใช่ ดู iPad iPhone ได้หมดเลยข้อมูลที่เกิดขึ้นนะคะ
ฮะครับผม
ค่ะได้ค่ะคุณต้นในช่วงกลยุทธ์ทั้งสัปดาห์เราพอจะทราบมัน sideway มาโดยตลอดนะคะมีเกือบ
ฮะ
สูงกับต่ำทั้งวันนะคะตลอดทั้งวันวันนี้เช่นกันต้นกลยุทธ์จะเป็นอย่างไรในมุมของคุณต้นคะ
ครับ ก็1205นะครับอินเด็กซ์เป็นแนวรับสำคัญ
ค่ะ
ตรงเส้นค่าเฉลี่ย10วันวันนี้ก็ สามารถที่จะรับอยู่ได้หรือเปล่าเราคงต้องดูวันอาทิตย์หน้านะฮะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ก็ไปแตะที่1204นะครับก็เรียกได้ว่าในเรื่องของทางเทคนิคนั้น
ค่ะ
มีส่วนประกอบเหมือนกันนะครับก็คือจะ sideway ตรง1204ถึง1228นะครับถ้าสังเกตว่าเมื่อวานนี้
ค่ะ
index ที่ขึ้นไปตอนช่วงเช้านะครับทุกคนก็ได้รับข่าวดีจาก ผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะ
กัน ค่ะ
ว่าออกมาดีดีทุกตัวเลย
โชว์ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับตอนช่วงเช้าก็ดีทุกตัวแล้วก็บอกว่าดีดีหมดเลยแต่บอกว่าช่วงบ่ายโดนขายออกมา
ค่ะ
บอกว่า sell on fact นะครับราคาหุ้นกลุ่มแบงก์ก็เลยมีการปรับตัวลดลง นะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้มีการ profit taking ในส่วนของหุ้นที่มีข่าวดีเข้ามานะครับหรือแม้แต่ภาพของกลุ่ม ICT นะครับก็เรียกได้ว่ากลุ่ม ICT ในขณะนี้ สังเกตว่าทุกคน มีการคาดหมายเกี่ยวกับในเรื่องของผลประกอบการและก็เงินปันผลที่สูง
ค่ะ
นะครับแต่หลังจากที่เมื่อวานมีข่าวว่า ทางสรรพสามิตนะครับจะมีการเสนอต่อครม.ในการเก็บภาษีธุรกิจ
ค่ะ
กับทางกลุ่มโทรคมนาคม นะครับตอนเมื่อวานนี้บอกว่า 3% ก็ตกใจนะครับราคาหุ้นก็มีการปรับตัวลงมา
ค่ะ
แต่วันนี้บอกว่าไอ้ 3% ที่ว่าเนี่ยมันน้อยกว่าที่คาดนะครับคาดไว้
อืม
10% วันนี้ก็มีการ rebound ขึ้นมานะครับนั่นก็หมายความว่าในวันนี้นำในภาพของหุ้นที่ขึ้นไปแล้วนะครับจะสังเกตว่าพอมีข่าวลบนิดเดียว
ค่ะ
หุ้นก็มีการปรับลงนั่นคือธนาคารพาณิชย์กับกลุ่ม ICT
ค่ะ
นะครับแต่กลุ่มที่เริ่มจะเห็นในเชิงบวกมากขึ้นนะครับก็คือภาพของกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์
ค่ะ
ก็คือน้ำมันปิโตรเคมี
ค่ะ
นะครับจะเห็นได้ว่าพอมีข่าวร้ายก็หุ้นก็เฉยๆ พอมีข่าวดีนิดเดียวหุ้นการปรับตัวสูงขึ้นแสดงว่าตอนนี้ทุกคนมีความมั่นใจกับภาพของปัญหาหนี้ในยุโรปแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าในวันนี้ถ้าดูในภาพของเยอรมัน รัฐสภาเยอรมันก็มีการอนุมัตินะครับในเรื่องของการนำเงินเข้ากองทุน EFSF นะครับเพื่อไปปล่อยกู้ให้กับทางธนาคารของสเปน
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้ตลาดหุ้นในส่วนของทางยุโรปอเมริกาก็ดีขึ้นแต่ก็ตามคิดว่าวันนี้คงต้องติดตามผล วันปลายเดือนนี้มากกว่าคือวันที่31นะครับที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ
ค่ะ
ว่าจะมีการปรับ หรือว่ามีการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรนะครับก็ทำให้ภาพของราคาน้ำมันราคาปิโตรเคมีนะครับหรือแม้แต่ภาพของโรงกลั่นค่าการกลั่นเนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มมีทิศทางที่ปรับตัวได้ดี นะครับนั่นก็หมายความว่าในภาพของหุ้นในกลุ่ม commodity นะครับก็คือพลังงาน แล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีช่วงนี้เรียกว่าอาจจะโดดเด่นเป็นพิเศษหน่อยนะถึงแม้ว่าวันนี้จะมีการโดน take profit บ้างนะครับแต่ว่าทิศทางของหุ้นก็มีการปรับตัวขึ้นได้ดี
ค่ะ
นะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับต่างชาติเนี่ย ไม่เลยนะฮะ สังเกตคุณต้องสังเกตมา 3-4 วันแล้วนะฮะสังเกตว่าต่างชาติเนี่ยซื้อขายพอๆกันเลย
ค่ะ
อย่างเมื่อ
Net Settlement
วานขายไป45 ล้าน
ค่ะ
นะครับก็คือซื้อไป 8,275 ล้านแล้วขาย 8,320 ล้าน
เน็ตเหลือสุทธิแค่ไม่กี่ล้าน
45 ล้านก็แสดงว่าต่างชาติไม่เอาเงินออก
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือไม่ออกจากหุ้นแล้วก็ไม่เอาเงินเข้าในหุ้น
อ่าค่ะ
นะครับความหมายคือว่าตีความว่าควรจะขายหุ้นที่มีกำไร
อืม
แล้วก็ซื้อหุ้นที่ตกลงมาเยอะๆนะ
อ๋อ หมุนหมุนไปใช่ไหมคะหมุนกลุ่ม
ใช่ใช่เหมือนกลุ่มที่มีข่าวดีแล้วคือกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ค่ะ จบแล้ว
ขอมันไม่จบคือจบระยะสั้นๆ
อ๋อค่ะ
เอาตรงนี้ก่อนนะครับรอจนถึงวันที่31กรกฎาคมนะครับหรือแม้แต่กลางเดือนหน้านะครับที่จะมีการประกาศเศรษฐกิจของไทย
ค่ะ
เศรษฐกิจของอเมริกาว่าจะมีการเติบโตมากน้อยขนาดไหนซึ่งจะมีผลต่อภาพของสินค้าโภคภัณฑ์นั้นตอนนี้ผมเชื่อว่าฝรั่งก็คงมีการโยกจากกลุ่มที่ดีอยู่แล้วคือขึ้นอยู่แล้วมาเป็นกลุ่มที่ว่าตอนที่ผ่านมาตกลงมาเยอะคือกลุ่มเคมีนั่นเอง
อืม ค่ะ
นะครับงั้นในภาพของตอนนี้นะครับถึงแม้อ่อนตัวลงมาจะสังเกตว่าสำคัญก็คือ
ค่ะ
1205นะแต่หลุดเก่งๆก็คือ1192นะฮะ จะเป็นจุดรับที่มีนัยสำคัญนะครับแนวต้านก็คือ1228แล้วก็1240ตามลำดับครับ
อืม ค่ะอืม ก็ต้องตามหุ้นในกลุ่มไหนในช่วงภาวะแบบนี้นะคะ
ถ้าผมพูดไปพูดมาก็คงตีความได้นะครับว่าผมแนะนำหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมี
ปิโตรที่เด่นๆก็ปตท GC นะคะ
คือเนื่องจากว่าคือตอนนี้นะครับเอาภาพรวมก่อน
IVL ค่ะค่ะ
กลุ่มปิโตรเคมีนะครับทั้งโอเลฟิลเอทิลีนโพรพิลีน นะครับทุก sector เลยทุก sub-sector เลยเนี่ยจะสังเกตว่าในช่วงของปี
ค่ะ
53 เนี่ยโอ้โหเรียกว่าตั้งโรงงานกันเยอะเลย
ค่ะ
นะครับก็มีอัตรากำลังการผลิตมีสูงที่สุดตั้งแต่ตอนปีนั้นนะครับ
อืม
พอจากนั้นปุ๊บนะครับ supply ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
การเกิด oversupply มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 53 มาถึงปัจจุบันเนี้ย นะครับปัจจุบันนั้นปรากฏว่าหลายๆโรงงานนะครับของปิโตรเคมีโรงกลั่นเนี่ยก็ปิดกิจการกันไปเยอะนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการซ่อมแซมโรงงาน
ค่ะ
แต่ demand เริ่มจะดีขึ้นซึ่งหลักทรัพย์กสิกรไทยบอกว่าในช่วงของปีหน้าคือปี56เนี่ย นะครับเราอาจจะเริ่มเห็นตัว over demand
ค่ะ
ไม่ใช่ over supply นะครับคือว่า supply ยังคงเดิมแต่ demand น่าจะปรับตัวขึ้นได้ดี
ออกมาเยอะอะฮะ
เริ่มจากปี56ถึง57เนี่ยคิดว่าจะเริ่มมี demand มากกว่า supply
อืม
นะครับนี่คืออันที่1แล้วก็อันที่2ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยราคาเอทิลีนนะครับมีการปรับลงมานะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มปรับตัวขึ้นได้ดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของที่คุณม่อนพูดถึง PTTGC
ค่ะ
นะครับก็เป็นตัวที่แนะนำด้วยนะครับเพราะว่าในเวลานี้คืออัตรากำลังการผลิตของเขา เริ่มปรับตัวได้ดีคือปีที่แล้วเนี่ยเขาซ่อมแซมบำรุงตัวโรงงานเขาเยอะเยอะมากนะครับแล้วก็ทำให้กำลังการผลิตเขาหายไป
ค่ะ
นะครับแต่ณวันนี้คือกำลังการผลิตของเขาเริ่มจะมีการปรับตัวได้ดีนั่นก็หมายความว่าในภาพของตัว
ค่ะ
PGC ช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยเราคิดว่าเติบโตมาก แต่ความกังวลก็คือว่ากังวลในเรื่องของตัวผลประกอบการไตรมาสที่2
ค่ะ ค่ะ
พอไตรมาสที่2คงทราบกันว่าทั้งปิโตรเคมีโรงกลั่นอาจจะดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ นะครับทำให้บางจังหวะช่วงนี้ก็เลยมีการ
ค่ะ
take profit บ้างนะครับนั้น PGC หุ้นที่แนะนำนะครับพื้นฐาน86บาท แต่พื้นฐานนะแต่พื้นฐานนี่ไกลนะอย่าไปพูดถึงเลย
ค่ะ
นะฮะต้อง
เอาเทคนิคค่ะ
เอาเทค
ค่ะ
นิคก็คือว่ามีแนวต้านสำคัญคือเส้น200วันนะครับ 62บาท
ค่ะ ค่ะ
นะตอนนี้60 50นะครับประมาณนั้นนะ62บาทเป็นแนวต้านเล็กๆนะครับถ้าทะลุผ่านเนี่ย
60 บาท 50ค่ะ
follow buy ได้ทันที นะครับก็ปรับตัวขึ้นไปที่68บาทนู่นเลยก็จะเป็นแนวต้าน
อืม มี สองระดับนะคะ
นะนี่คือ นะครับตัวที่1ก็ดูที่62ก่อนนะครับถ้าเอา
ถ้าทะลุไปก็ไป
คำแรกก่อนคือสักบาท1บาท50ก็โอเคน่าสนใจ
ค่ะค่ะ
นะครับตัวที่2ก็คือ IVL
อ๋อตัวนี้ก็เห็นมาวันวันสองวันนี้นะคะ
ก็เรียกว่าเข้าตาหรือว่าในเรื่องของปริมาณการซื้อขายเริ่มขยับขึ้นมาแต่เดิมคือไม่เคยเห็นหน้าเห็นตามาหลายวันแล้ว
ค่ะค่ะ
วันนี้เริ่มเห็นติด1ใน10 1ใน11นะครับมาบ้างแล้ว
ค่ะ
เหตุผลคล้ายกันกับ GC นะครับก็คือว่าถ้าดูณวันนี้นะครับถึงแม้ว่าถ้าเทียบกันระหว่าง GC กับตัว IVL เนี่ย GC จะถูกกว่านิดหนึ่งคือ Price per book แค่
อ๋อ
1.4 เท่านะครับแต่ว่า IVL 2.2 เท่าแต่เนื่องจากว่า
ค่ะค่ะ
ปัจจุบันนั้น เรียกว่าในภาพของตัว IVL เนี่ยนะครับโอกาสในการเติบโตมันค่อนข้างจะเติบโตค่อนข้างมาก
เพราะอะไรคะ
ได้ดีกว่าก็คือว่าในภาพของ ตัวต่อเนื่องก็คือกลุ่มอาหารแต่ว่า
อืม
ทำเพชรนะทำขวดทำเพชรพลาสติกที่เป็นประเภทเพชรซึ่งความต้องการด้านอาหารของโลกนะครับโดยเฉพาะ
ของโลกค่ะ
ขวดน้ำหรือขวดอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มปรับตัวได้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นั้น Growth Stock ก็ถือว่าเป็นหุ้น Growth Stock ได้ดีกว่าทำให้การเทรดของ IVL เนี่ยมีการเทรดที่สูงกว่าคือ Price per book 2.2 เท่านะครับ GC แค่ 1.4 เท่านะครับ
อืม
นั้นก็เลยมองว่าตัว IVL นั้นณวันนี้เนี่ยในทางเทคนิคเนี่ยมันเรียกได้ว่าเพิ่งจะทะลุเส้น 75 วัน
ค่ะ
นะครับคือของ PGC เนี่ยมีเส้น200วันอยู่ที่ 62 นะครับแต่ของ
ค่ะ
IVL เนี่ยมีเส้น200วันอยู่ที่33 บาท นะครับก็เรียก upside ยังมี2บาทที่ของทางเทคนิคนะฮะ
ค่ะ
นะครับถ้าผ่านได้นะแนวต้านถัดไปคือ37บาทตรงนั้นจะเป็นแนวต้าน นะครับนั่นก็คือภาพของตัว IVL นะครับที่เป็นตัวที่เราคิดว่า
ค่ะ
ตัวที่เด่นๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งไหนๆพูดถึงตัวปิโตรเคมีแล้วนะครับก็ขออนุญาตแตะตัวอีกตัวหนึ่งก็คือปูนซีเมนต์ไทย
ค่ะ ค่ะ SCC ค่ะ
SCC นะครับไม่ได้เขาบอกว่าไม่รู้จักแต่เพียงแค่วัสดุก่อสร้าง
ค่ะ
นะครับแต่ว่า SCC เนี่ยผมมองว่าที่ผ่านมาลงมาเยอะ
อืม
นะครับตอนนี้โอกาสที่จะเกิดในส่วนในเชิงบวกอยู่2เด้ง
ค่ะ
เด้งแรกคือปิโตรเคมีที่คนทราบอยู่แล้ว
อ๋อเขามีด้วยค่ะ
อันนะ นะครับมีอยู่ด้วยนะครับเด้งที่2ก็คือปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยจะทำปูน นะครับปัจจุบันนั้นทางภาพของรัฐบาลก็พยายามจะมี
ค่ะ เมกะโปรเจกต์
เมกะโปรเจกต์
ค่ะ
ต่างๆตอนนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของรถไฟฟ้าและเป็นเรื่องของการจัดการทรัพยากรน้ำนะครับแน่นอนว่าการจัดการตรงนี้ก็ต้องมีการใช้ปูนอยู่ที่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับโปรเจกต์นี้ประมาณสัก300,000 ล้านบาท นะครับปูนก็คงต้องมีอยู่ด้วยนะครับงั้น
ค่ะ ค่ะ
ในเชิงของกลยุทธ์แล้วอย่างที่ว่าปูนซีเมนต์ไทยก็น่าสนใจเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
อิงทั้งในเรื่องของปิโตรเคมี
ค่ะ
อิงทั้งในเรื่องของวัสดุก่อสร้าง
วันนี้ลงไป 6 บาทเนาะอืม
นะครับ แต่โชคไม่ดีคือหมายความว่าอันนี้คือซื้อเอาไว้เพื่อต้องพอดีมันวันนี้ชนแนวต้านพอดี
ค่ะ
332นะครับ332คือหมายความว่าถ้าเล่นปูนซีเมนต์ไทยขอให้ทะลุผ่านก่อน
ทะลุที่เท่าไหร่คะ
นะครับ 332
ตอนนี้ 323นะ
3 ถ้าทะลุเนี่ยหมายความว่าถ้าตอนนี้คือแนวต้านคือ332นะครับคือถ้ายืนถ้าทะลุขึ้นผ่านตรงนี้ได้เนี่ยผมคิดว่า
อืม
follow buy ได้ทันทีแต่ถ้าไม่ทะลุนะครับก็อาจจะต้องดูเส้นค่าเฉลี่ย10วันนะครับนี่คือ322ถ้าตรงนี้พอดีใกล้ๆกัน
ค่ะ อืม
นะครับคือถ้าเล่นเร็วต้องเอาทะลุก่อนแต่ถ้าเล่นโอเคเล่นแบบซื้อสะสมก็322
ค่ะ
323ตรงนี้ก็เป็นแนวรับสำคัญ
ค่ะ อ๋อ
นะครับก็เลือกวิธีการเอาแล้วกันว่าท่านชอบแบบไหน
ค่ะ
แต่ถ้าเรียงลำดับก็คือว่าตอนนี้ณตอนนี้คือ IVL เทคนิคจะดูดีที่สุด
ค่ะ
นะครับ GC จะรองลงมาแล้วก็ตัวปูนซีเมนต์ไทยคือถ้าอิงกับในเรื่องของตัวปิโตรเคมี
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็อันนี้คือ3ตัวที่แนะนำในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะได้ค่ะคุณต้นค่ะก็ตอนนี้เองก็แนะนำลูกค้าที่โคราชหรือยังคะ
ครับผมก็อย่างว่าดียังไม่เปิดสาขา <laughs> นะตอนนี้มาดูว่าจะเปิดสาขาที่ไหนนะครับนั้นถ้าเกิดท่านใดที่ฟังรายการอยู่นะครับแล้วก็หลักทรัพย์กสิกรไทยจะมีการเปิดสาขาที่โคราชอันหนึ่งแล้วก็ขอนแก่น
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ตัวอุดรธานีนี่คือภาคอีสานนะครับท่านที่ฟังแล้วก็อยากสนใจอยากสมัครงานกับเราก็ยินดีนะครับ
ค่ะ ได้ได้ค่ะคุณต้นเผื่อท่านแฟนๆรายการที่อยู่ทางด้านโคราชแล้วก็อุดรใช่ไหมคะ
อุดรขอนแก่น
ขอนแก่นนะคะ
แล้วก็โคราชครับผม3จังหวัดนี้นะครับที่จะเปิดภาคอีสาน
โคราช ก็ลอง ท่านนักลงทุนอยากรู้อะไรก็เข้าไปสาขาของธนาคารกสิกรไทยได้นะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะคุณต้นขอบคุณค่ะ